นอกจากคำว่า Wolffia ที่เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของผำแล้ว Watermeal ก็เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง ซึ่งมันแปลตรงตัวว่าอาหารจากน้ำ ไข่แหน ไข่น้ำ ไข่ผำ แต่ละชื่อล้วนขึ้นต้นด้วยคำว่า ไข่ อาจจะเป็นความบังเอิญหรือไม่ ที่มันถูกเรียกแบบนี้ เพราะพวกมันเป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูงมากเลยทีเดียว
คือมีขนาดเล็กมาก แต่มันมีโปรตีนอยู่สูงเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบไปแล้วนี่มันมีโปรตีนสูงเหมือนกว่าพืชชนิดอื่นๆ พืชส่วนมากจะไม่มีโปรตีนอยู่ถูกไหมคะ
เป็น lean protein นะคะ คือไขมันต่ำ แคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็มีโปรไฟล์ของ amino acid ที่จำเป็นครบนะคะ ใกล้เคียงเนื้อสัตว์ แล้วก็มี บี ซี เอ เอ สูงด้วย
เราคุ้นเคยโปรตีนจากถั่วเหลือง และทราบกันดีว่ามันมีอยู่มากมาย แต่เมื่อมาเทียบกับผำล่ะ
ถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักแห้ง แต่ที่เหลือเขาเต็มไปด้วยไขมันและคาร์โบไฮเดรต ถูกไหมคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้อยากจะบริโภคในปริมาณมากนะคะ เอ่อ แต่วูฟเฟียเนี่ยค่ะ เอ่อ โปรตีน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และบวกกับที่เหลือก็จะเป็นไฟเบอร์ชนิดดีนะคะ เอ่อ แล้วก็คุณค่าทางอาหารอื่นๆ มีปริมาณไขมันน้อยมากนะคะ
สารอาหารที่มีอยู่ในตัวพวกมัน ไม่ได้มีแค่โปรตีนอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่ามันคือพืชก็ต้องมีอย่างอื่นร่วมด้วย
เด่นๆที่สุดก็คือ บี สิบสอง ค่ะ เพราะว่าเป็นพืชกลุ่มเดียวนะคะ พืชวงนี้นะคะ ที่มีการรายวิจัยและรายงานว่ามี บี สิบสอง ซึ่งเป็นวิตามิน บี ที่โดยทั่วไปแล้วพืชไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ได้นะคะ
ผำที่นำมาบริโภคกันส่วนมากนั้นจะเก็บมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งชาวบ้านจะเก็บหรือหากินกันเอง ปัจจุบันก็เริ่มมีการเพาะเลี้ยงกันบ้างแล้ว และหลายคนก็เริ่มจากการเลี้ยงกันเองแบบง่ายๆนี่แหละ
จริงๆเราเริ่มสิ่งนี้เพราะว่าลูกเราไม่ทานผักนะคะ เราทำยังไงให้ลูกเราทานผักนะคะ แล้วเอ้ยเราลองเลี้ยงเล่นๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำตอบก็คือได้ค่ะ
ไม่ใช่ลูกเราคนเดียวแต่อยากให้ เด็กๆทั่วโลกนะครับได้มีโอกาสทานของดีๆที่เป็นผักแล้วก็ของจากธรรมชาติที่ไม่ได้ไม่ได้มีการปรุงแต่งมากนักครับ
แต่การที่จะเพาะเลี้ยงในเชิงอุตสาหกรรมหรือปริมาณมากๆนั้น การใช้วิธีแบบเดิมๆอาจจะเป็นไปไม่ได้หากว่ามีความต้องการสูงขึ้น
เราไม่มีกระบวนการในการเพาะเลี้ยงจริงๆจังๆที่สามารถป้อนต่ออุตสาหกรรมอาหารได้ดังนั้นโอเคเรามาแค่พัฒนาวิธีการเพาะเลี้ยงเจ้าวูเฟียนี้ดีไหมนะครับแล้วก็ทำยกระดับให้ทุกคนทานได้
สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั้นต่างมีช่วงระยะเวลาชีวิตแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ และพืช จะมีสั้นบ้าง ยาวบ้าง พืชบางชนิดอาจจะใช้เวลานานในการเพิ่มปริมาณหรือการเจริญเติบโต แต่ผำหรือวูฟเฟียสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้เร็วมาก
มันเจริญเหมือนการแตกหน่อ มันใช้การแตกหน่อในการการเจริญเพิ่มจำนวนประชากร เกินอาทิตย์ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็เพิ่มละ สมมุติว่าคุณเอามา สิบ ห้าถึงเจ็ด วันก็เริ่มเป็น ยี่สิบ
เราอาจจะคุ้นเคยในการเพาะปลูกพืชและการใส่ธาตุอาหารลงในดินที่ปลูกหรือจะใช้การฉีดพ่นทางใบ แล้วในพืชน้ำอย่างผำเขาจะให้ธาตุอาหารกันอย่างไร
ก็จะใช้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะคะ ที่เราได้ปรับแล้วก็ศึกษาว่าใส่เท่าไหร่ค่ะ เหมือนถ้าเกิดใครเคยทำหรือเคยศึกษาเรื่องของไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคล้ายกัน
ถ้า Wolffia globosa เนาะซึ่งเราเรียกก็คือผำก็จะพบในเฉพาะอินโดจีน ครับ ในต่างประเทศพบ Wolffia species อื่นๆได้อยู่บ้างครับ ก็มีจริงๆบางพันธุ์ก็โตเร็ว กว่า globosa แต่ว่าสภาวะอากาศของเราเอื้ออำนวยให้เขาให้เขาโตเร็วนะ <laughs> เราเลยมองไปที่ไหนก็มีแต่แหนครับดังนั้นก็คือบ้านเราอบอุ่นเนี่ยครับก็จะจะโตได้ดี
จริงแล้วมันชอบสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างอุ่นนะคะ อย่างในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยขึ้นได้เยอะมาก แล้วก็ชอบน้ำนิ่งๆ ถ้าน้ำไหลแม่น้ำลำคลองอย่างเงี้ยไม่มี เราจะเจอแต่ผักตบชวา อาจจะเจอจอกหลุดไปบ้าง
ความเหมาะสมลงตัวของสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ทำให้ผำสามารถเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยและอยู่กับวิถีชีวิตของเรามาแต่โบราณ